สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกกอกนะคะ
เออนี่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  อันนี้นี่นี่เออ
โอ้เล
เออ
เลโก้ เลโก้มานี่
มามามา
เลโก้ ได้ลูกแล้ว โอ้ยได้ลูกก็ลูกก็คือหลายแท้
อ่างลูกจ้ะนะอาจักโตนะหัวเจ็ดอยู่บอกอ่ะ
อ่าง เดี๋ยวผมเอาไปพุ่นแล้ว
คือไปทัวทีบ
โอ้ยโก้
โอ้ยเอาตาย
เลโก้โอ
โอ้ยเหยียบ้ลูกมาละอ่ะมันมื่นตาแล้ว
มือหน่อยหนึ่ง
เบิ้งลูกเบิ้ง
อืม
อันนี้นะของคอย
ชื่อเลยของทาง
นี่ น้องดำทมิน
จะใช้เรือต้นหนึ่งนะพวก
มานี่มานี่
ชื่อว่าบัก
ไปเอาลูกมาไปเอาลูกมา
ผู้ผู้อยู่ใต้ผู้ไปข้ามมา
ไปคาบมาแม่โก้
ผู้ผู้อยู่ใต้ผู้ไปข้ามมาไป ผู้ผู้ผู้
เลโก้
เอาลูกไปทุกที่มาเนาะ
โอ้ดำทมินลาย
อืม
คือพอหมดเลยไม่ได้แนวเมสักโต
เลโก้
อืมชื่อเลยของอาชีพอะไรอันนี้บ่
ไม่ได้
ตัวนี้บ่ ไม่ได้
ไม่ได้เอา
เมียเออไม่ต้องเอาแล้วพ่อแล้วเอาเอฟซีแล้ว
เราต้นนี้ละตัวของไอ้แตนนี่ละนี่
ไอ้พวกเรียนค่ะเออแต่ไม่ต้องเอา
โอ้ ย
เรียกหาไอ้แตน ไอ้แตนว่าให้เรียนหา
<laughs> เออ
ป้าไม่ต้องเลี้ยงหรอก
เออไม่ต้องหรอกให้มันอยู่ไอ้อ้วนคนเดียวก็พอแล้ว
เอาลูกเอเพอ อะไรชี้
แล้วลูกอีมะเขือแล้วมีคนเอาอยู่แอน
มีใครจะเปิดมะเขือหรือนิกกี้
บ่ มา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 ลูกโอ้ยดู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  ดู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 อ่ะขอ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 
มันนอนเหมือนตาอยู่ตัวนี้นะ
อ๋อแบบเหมือนแบบฮีฮี
อืม เออ
อ่าแล้วก็เหยียบลูกนะเลโก้นะ
อืม
อันนี้นี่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 บ่มีไปเอาดอก
ตอนอยู่นู่นไอ้อ้วนมันจะอันนี้มันไม่ให้ใครทับเลยมามานี่มันให้ทับเนาะ โอ้แปลกประหลาด
ชอบนะ
เออ
ตอนนู้นไม่ชอบ
เออ <laughs>
มันมันถนัดหนังถ้าลูกกินนมแบบนี้ได้
โอ้บอกแล้วก็ลูกมันก็กินแบบนี้บ่
มันนอนนะมันไม่มันมันนอนไม่ได้คืออีเขือนะนอนหงายท้องนะไม่ได้
บ่
อ่าเออตัวนี้นะมันคือเป็นดินดิน
โอ้ อ่ะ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 
มีปูกล่องปูอันนี้ให้แล้วก็เอาลูกออกไปข้างนอกเลโก้อะ
อืมเลโก้
เห็นแห้งเธอบ้างไหมมัน
อ่า
เลโก้ทำเบาๆไม่เป็นเหรอ
เบิ่งเบิ่งแน่
แล้วตัวดำทมิฬสองตัวนี่ละดำคัก
ตัวเมีย
ตัว
เลยเนาะ
ทั้งหมด
เมียของของพี่ยูโร
ตัวแม่บ่ อ๋อ นี่เหรอของคุณยูโร
ใช่
ป้าของคุณยูโรดำทมิฬสองตัว
อะไร
ดำเหลื่อมเหรอ
ดำเริ่มคักผึง ดำเริ่ม
ดำงามพอ
ดำสวยพอเงา
เงามาก
คุณยูโรเอ้ยนี่ของเจ้านี่เด้อนี่สองตัวนี่เด้อของคุณยูโร
โอ้ย
แล้วก็นู่นล่ะอันซุ่มไล่ๆนู่นมานันเดซัมบัดนี้
นะนี่นะนะนี่นะนะ
โอนแผ่นตัวนี้นะตัวคอด
อืม
ป้าแตนมาแล้วผู้ข้อเอาบ่นั่นน่ะ
อืม
เออ นี่ ตัวคอสีขาวคุณ
อืม
โก้ครับแต่
เดี๋ยวอาชี
ง่ายตานางมันนะ
เดี๋ยวอาชีจะไปเลี้ยงรอนะ
โอ้ยเหยียบลูกมันแล้วเลยโก้อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่หมาบ้านเฮาหมาบ้านเราก็เยอะแล้ว เลโก้
ตะกี้นึกว่านิกกี้หายไปไหน เรียกนิกกี้ตั้งนานสรุป
นิกกี้ตั้งนานตกใจสรุป
สรุปติด
อะไรลูก
นิกกี้ติดอยู่ในห้องน้ำทุกคน
เปล่ามั้ง <laughs>
เฮ้ย
นิกกี้ติดห้องน้ำออกมาไม่ได้
เสือ
ไปดูลูกตัวเองพูดไป
อ๋ออีอี มามามาลูกตัวเองมาเร็ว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  ลูกลูกตัวเอง
มงคลเนี่ย นี่อันนี้ของป้านะคะทุกคน ใครจะไปอยู่จำปาดงยกมือขึ้น
เธอยกมือแล้ว
<laughs> ไหนไหนแอน ใครอยากไปอยู่จำปาดงอันนี้เลยจะไปอยู่จำปาดง
อืมยกมือ
โอ้ย
เป็นบักงัวน้อย ชื่อวัวนะตัวเนี้ย
อ่าขนเท่าน่ะ
มันเหรอ
พัน
ต้องตาน้องให้มัน
อ่า
อ่าขนเดียว
เอาใครอยากไปอยู่จำปาดงยกมือ
อืมตัวนี้นั่งอ่อนอะไรอยู่
แล้วมามีเมื่อคืนนี่เพื่อเสืออันนั้นมัน บักมงคล
หลายตู่
ลายตูบักดำบักลายก็แมน
โอ้ย
มาชนยางแล้วก็บักมงคลเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดป้า
แต่ แต่ในเนี่ยบักมงคลน่ะหลายแต่นอกฝนเนาะสามตูหูสี่ตู
อืมมัน มันพูดไป
อืม เออตูดไปพอเสีย
ตัวสีเนี่ยตัวสีทองทองอ่ะตัวสีทอง
ไหน ไหนใครจะไปอยู่จำปาดง เลโก้เหรอเลโก้บ่
สี
เลโก้จะไปอยู่จำปาดงบ่
อืมตัวนี้นะ ลูกอีมะเขือ
อืม คุณยูโรสองตัว
คือแม่ อืม
เออคิดถึงกันไทยบอดิ <laughs> โอ้ยอีเลโก้ เข้าไปดูลูกแล้วไปมาไปดูลูกนะไปดูลูกมาเลยเลยมาดูลูกแล้วแล้ว เลโก้มา ใครจะไปอยู่จำปาดงยกมือขึ้น เลโก้
ลูกเลโก้จะตัวใหญ่กว่านะคะเพราะว่าพ่อเขาใหญ่แม่เขาก็ใหญ่
เออใหญ่ใหญ่จริงๆตัวนี้ยิ่งใหญ่ตัวโก๊กมันละเนาะตัวใหญ่เนาะบักลายสองตัวนะ
อะไรสิ
มันไม่ได้ทำอะไรลูก เลโก้ เลโก้
อาชี
มา
มาเข้ามา
เข้ามาแอนจะได้ปิดประตู
สี โอ้ย
โอ้
ไหนชี้จะเอาตัวไหน
อ่ะอ่ะอ่ะตัวไหน
เอาตัวไหนไปเลือกดูสิเร็วๆ
เร็ว
เร็วๆแอนจะได้ถ่ายเร็วๆ
จะเอาตัวไหน จะเอาตัวไหนชี้จะเอาตัวไหน ชี้จะเอาตัวไหน ชี้จะเอาตัวไหน ไม่
ตัวไหน
ตัวไหน
ชี้ ตัวนี้
ฮะ ตัวไหน
ตัวนี้เหรอ
ชี้จะเอาตัวไหน
นี่เหรอ
นู่นตัวใหญ่ๆนู่น
นู่น นู่นน่ะไต่ยีแดกๆอยู่นะ อืมไอ้เผือกคือนอนไห้
แล้วมันโตมมันมันเยอะมากมันก็เลยคือพอมันนะบ่แอน
กินนม
ว้ามันสีนี้ทั้งเบิด
สีแบบนี้ทั้งเบิดเนาะ
ตัวนี้ของแอน ดำไปลอยปีลี่
ดำปลอยปลีเอาอีแล้ว ตัวนั้นก็ดำปลอยตัวจะเหินนะคะ
ใหญ่ดอกตัวใหญ่
โอ้นี่แหละมา
ชี้ถืออุ้มเอางาม
มาคุณยูโรนี่
ชี้อุ้มให้หน่อยเราจะได้ถ่ายรูปไปเร็ว
<laughs> มาคุณยูโรดำจะเริ่ม
อุ้มอุ้มชี้อุ้ม
ของคุณยูโรมาจะเริ่ม <laughs> โง่งามคู่โง่งามคู่
อ้าวลืมตาแล้ว
อืม
นี่ มื่นตาคักแท้
เอาเอาเอา
ก็ตาย
เอาตัวเมีย ชี้นี่เอาตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ เอาเชือกสีอื่นมามัด
อือ
อ่ามันจะเปิดประตูไอ้มะเขือแล้วชี้จะเพิ่งออกไปนะ
มันได้เปิดเอาบ่มันเปิดเธอ
อืม
เออบางทีเอามา
นั่นแล้วมันเลยเปิดเธอเดี๋ยวเนาะ ค่ะค่ะค่ะ
หมามันขึ้นได้ไหมตรงนี้อ่ะ
ได้
เอามานี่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 ใครจะไปอยู่กับจับประดงมา มามามา
ไม่ต้องกลัวลูกกลัวทำไมไม่ได้กัดมันก็เหมือนผักหวานนั่นแหละนี่
อืม
มันคิดเล่นเหมือนผักหวานนั่นแหละ
มันเล่น
ใช่กลัว
กลัวทำไม
มานั่งลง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  นั่งลง
มันก็คิดเล่นเหมือนผักหวานนั่นแหละ
แล้วใครไปเปิดให้เลโก้อีเลโก้ไปเปิดให้นิกกี้ออกมา เอาไปแล้ว นิกกี้ ไป เปิดเลยบ่
อย่าฟ้านะ
มา
นิกกี้มา นิกกี้มา
มา
เข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวมันเหี่ยวแป๊บนึง
มันมันต้องเลีย
ลูกมันก็เลียสิ
ดูนะมันดูมันดูมันดูมันเบิ่งมันเบิ่งลูกมันนะ
หน้ามัน ดูหน้ามันดิ
เหมือนหมีเลย
ดูหน้ามันดิ มันหมีเลยเหรอ
<laughs>
เอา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 เหยียบลูกเจ้าของอยู่นะ
เลโก้ขี้ดื้อกระโดดออกจากบ้านตลอด คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ